สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเที่ยวเมืองโบราณนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สตาฟที่จะต้องชำระค่าเข้านะฮะผู้ใหญ่ สี่ร้อย แล้วต้องเช่ารถจักรยานไปรถกอล์ฟนะครับ วันนี้คงจะทริปในเมืองโบราณทั้งวันเลยนะครับ ซึ่งมีครบสี่ภาคนะครับ วันนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะชำระเงินค่าบัตรเข้าเรียบร้อย แล้วก็ขี่จักรยาน
แล้วฝาก subscribe กระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทนายเวชด้วยนะครับโอเค
ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าทางเข้าเมืองโบราณนะครับ คลิปนี้เราจะพาเข้าไปเที่ยวชมในเมืองโบราณนะครับ โอเค I'm Thailand. How many people for?
Four family.
Okay.
Family.
Okay. Bye. Welcome.
Welcome.
Good luck.
Hi.
Welcome, Philippines.
Yeah.
I'm Thailand.
From Thailand.
And you?
How can you say welcome in Thailand?
Uh, in Thailand.
Yeah.
My Thailand and you stay Bangkok.
No, I mean what? How how, how can I uh
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อ
how สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอ่อทักทายสวัสดีครับ
Welcome.
Good uh, welcome.
สวัส
And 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 บางปู beautiful see the บางปู uh, birds นางนวล you know?
No,
Oh, not yet.
not yet. I will, we will uh, go there after.
Okay. Okay, bye bye. ครับพอทักทายกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวฟิลิปปินส์แล้วเราก็เข้าไปในเมืองโบราณนะครับไปจุดแรกที่เราจะไปนี่ก็คือเป็นพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะครับ ฝั่งซ้ายมือที่เป็นเจดีย์สีขาวเนี่ยนะครับเป็นถือว่าเป็นพระบรมธาตุจำลองนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวโด่งดังของจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งหนึ่งนะครับ เราก็เข้ามาชมความงดงาม ครับจากจุดพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชเราก็มุ่งไปสู่พระบรมธาตุไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้ก็เป็นการจำลองพระบรมธาตุไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้ก็ความงดงามก็เหมือนของจริงนะครับ นะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จุดต่อมาเราก็เข้าตลาดโบราณนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าตลาดโบราณเป็นชุมชนเก่าแก่นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีชุมชนมาออกร้านค้านะจำหน่ายเหมือนเอ่อเป็นตลาด ชุมชนหนึ่งเลยนะครับ ในเมืองโบราณ เรียกว่าตลาดโบราณนะครับ เราก็เดินพาเขาไปชมนะฮะวันนี้ก็ยังเช้าอยู่นะฮะร้านค้าก็ยังไม่ออกมาขายเต็มทุกร้านนะครับ นะนี่ก็เดินเข้ามานะครับ เราก็เข้ามาชมนะครับบรรยากาศมีขายของที่ระลึกนะครับ ของใช้ของที่ระลึกมากมายนะของประจำจังหวัด อันนี้ก็เป็นทางเข้า ตลาดศาลาเก่านะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นเข้าไปก็จะมีกลุ่มหนึ่งเขาเข้ามาถ่ายทำ ละคร ทำคลิปในเรื่องของ หนังติดตามรอยนะฮะพรหมลิขิตนะครับหรือ นะฮะอันนี้ก็เป็นที่เขามาถ่ายทำเขาแต่งตัวนะชุดอเจ้านะอันนี้หลังจากนั้นเราก็ออกมานะฮะออกมาจาก ศาลานะฮะศาลาตลาดเจ้าเก่านะครับแล้วก็เดินเข้าไปชมในด้านในนะครับสองข้างทางก็จะเป็นเรือนไม้เก่าๆนะครับแล้วก็ชมขี่จักรยานนะครับเราขี่จักรยานผ่านทั้งสองสองฝากฝั่งร้านค้านะครับเข้าไปชมบรรยากาศอันนั้นเราก็จะขี่ออกไปด้านนอกนะครับด้านนอกตลาดเก่านะครับ เข้ามาชมนี่ก็ควรมีรถนะครับถ้าไม่รถกอล์ฟก็ขี่จักรยานค่อนข้างไกลมากนะครับแต่ละจุดเราก็ขี่จักรยานออกไปด้านหน้าของตลาดโบราณนะครับ ชมบรรยากาศนะครับอันนี้ก็จะถึงทางออกด้านหน้าด้านหน้า ครับนี่ก็ทางออกของตลาดโบราณนะครับเมื่อเราออกมาแล้วเราก็จะเห็น ติดกับศาลา การประเรียนนะครับวัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรีนะครับอันนี้ก็เป็น ศาลาการประเรียนทำจำลองเหมือนจริงเลยนะครับก็ที่วัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรีครับ นะอันนี้ก็เป็นเรือนไม้นะครับเราก็จะขี่จักรยานเดินไปผ่านนะฮะผ่านขี่จักรยานผ่านไปตรงนี้เขาเรียกว่าหอระฆังครับซ้ายมือหอระฆังนะครับหอระฆังแล้วก็ติดกับตรงนี้ก็เป็นพระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดราชบุรีนะครับอันนี้อันนี้ก็จำลองมาจากจังหวัดราชบุรีนี่ทางเดินเข้าไปเนี่ยครับเราจะเห็นว่ามี ต้นดาวเรืองนะครับปลูกตลอดแนวทางเดินนะเป็นไม้มงคลนะครับเราก็จะเดินทางเข้าทางนี้นะครับซึ่งเป็นทางที่เข้าไปชมสถานโบราณสี่ภาคนะครับก็จะมีพี่รักษาความปลอดภัยจะแนะนำว่าไปทางไหนนะครับเราก็ขี่จักรยานเข้าไปด้านในนะครับจุดแรกที่เราจะเข้าไป ครับจุดแรกที่เราจะเข้าไปก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าท้องพระโรงกรุงธนบุรีนะครับอันนี้ก็จะเป็นตามรอยละครดังพรหมลิขิต เอ่อก็มาถ่ายทำที่เนี่ยนะครับในจุดนี้เหมือนกันอยู่ด้านขวานะครับเรียกว่าท้องพระโรงกรุงธนบุรีนะครับเป็นละครที่ต่อยอดจากบุพเพสันนิวาสนะครับเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องพรหมลิขิตนะ ที่เห็นอยู่หน้าหน้าก็เป็นพระพุทธรูปธราวดีนะครับ ถัดจากพระรูปธราวดีเนี่ยเราก็จะไปจุดไฮไลท์ของเมืองโบราณนะครับก็จะประกอบไปด้วย พระที่นั่งนะครับพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทแล้วก็พระวิพระวิหารพระศรีสรรเพชญอยุธยานะครับ ซึ่งในกลุ่มของ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทก็จะมีข้างๆก็เป็นเรือนต้น วิหารพระศรีสรรเพชญนะครับ แล้วก็พระที่นั่งจอมทองอยุธยาซึ่งอยู่ติดกันสองที่นะครับ นะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะดูชมด้านหน้าก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในนะครับซึ่งละครเรื่องบุพเพสันนิวาสภาคสองต่อจากพรหมลิขิตก็มาถ่ายทำที่นี่นะครับ นะอันนี้ด้านหน้าความสวยงามก็เป็นจุดไฮไลท์ของเมืองโบราณนะครับ ซึ่งมีละครภาพยนตร์หลายเรื่องที่มาถ่ายทำในจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ที่ที่ถือว่าเป็นจุดสวยงามของเมืองโบราณ สองจุดใหญ่ๆนะครับ ก็คือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท จำลองจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ วิหารพระศรีสรรเพชญนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งวิหารพระศรีสรรเพชญนี่ก็เป็น โครงรูปแบบซึ่งสมัยอยุธยาเราก็นำมา ปฏิมามาสร้างในเป็น วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเอง อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เราก็ถ่ายรูปนะด้านหน้า พระศรีสรรเพชญนะครับ มีป้ายบอกว่า เมืองโบราณนะครับ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นสระน้ำนะครับ เป็นบึงน้ำสระน้ำใหญ่รอบๆนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็ หนังละคร บุพเพสันนิวาสแล้วก็พรหมลิขิตก็มาถ่ายทำที่เนี่ยนะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวทางเข้าเราก็จะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ตามรอยนะครับพุทธานะครับอเจ้าพุทธาล ครับเราจะพาเข้าไปชม ภายในด้านในของ วัด วิหารพระศรีสรรเพชญกับพระที่นั่ง ดุสิตมหาปราสาทกรุงเทพนะที่จำลองกรุงเทพกับอยุธยาอันนี้ก็พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับเราก็จะขึ้นไปดูด้านบนนะครับตรงนี้ก็มาที่ถ่ายทำละครพรหมลิขิตนะครับนะที่เป็นบุพเพภาคสองเนี่ยนะครับข้างในก็จะเป็นลักษณะท้องพระโรงนะครับ นี่อันนี้ก็ถ่ายทำในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ข้างในก็สวยงามนะครับ นะมี ศิลปกรรม ภาพฝาผนังทำเหมือนของจริงเลยนะครับสวยสดงดงามมากนะฮะใน ฉากที่ในพระบรมมหาราชวังนะครับที่ เรื่องพรหมลิขิตก็ถ่ายทำในตรงนี้ที่เราพามาเนี่ยนะครับตามรอยมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดต่างๆที่นั่งประทับต่างๆแล้วก็ พวกข้าราชบริพาร ใน สมัยก่อนนะครับก็ ในโรงท้องพระโรงนะกษัตริย์ก็จะออก ออกนั่งนะว่าราชการนะครับอันนี้ก็เป็นดู วิจิตรการ นะฮะ สวยงามฮะ อันนี้ก็เป็น ด้านองค์พระด้านหน้า อันนี้เราก็ลงมาดูลานนะฮะด้านหน้า วัด พระบรมมหาราชวังดุสิตมหาปราสาทนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและตรงติดตรงนี้ก็เป็น พระศรีสรรเพชญนะฮะวิหารพระศรีสรรเพชญอยุธยาซึ่งอยู่ติดกันตรงนี้ก็เป็นที่ที่บึงนะครับบึงน้ำด้านหน้าเชื่อมระหว่างสองจุดที่สำคัญคือเอ่อวิหารพระศรีสรรเพชญกับ พระที่นั่ง ดุสิตมหาปราสาทนะฮะ อันนี้ก็สองที่อยู่ติดกันเราก็มานั่งดูบรรยากาศด้านหน้านะครับนะตรงนี้ก็เป็นจุดที่ละครพรหมลิขิตก็มาถ่ายทำนะครับ นะจุดตรงนี้นะฮะถ่ายทำทั้งหมดเลยนะครับ นะ จุดนี้ก็เป็นจุดนั่งชมวิวนะครับเราก็ขึ้นมาเดินขึ้นมาไปที่ ด้านหน้าของ พระที่นั่ง ดุสิตมหาปราสาทนะครับเขาก็มีถ่ายทำละครกันอยู่อันนี้เราขึ้นไปติดกันนะครับของ วิหารพระศรีสรรเพชญนะครับ ด้านในก็สวยงามงดงามครับ อันนี้คือภายในของ วิหารพระศรีสรรเพชญนะครับ ก็มีแสดงภาพประวัติศาสตร์นะครับที่เก็บไว้ แล้วก็ที่ประทับนะครับ อันนี้ก็ในหนังเรื่องละคร พรหมลิขิตนะครับก็มาถ่ายทำที่นี่นะครับ อันนี้ก็งดงาม อันนี้ก็ความสวยงามนะครับ เดินชมรอบๆนะครับ นี่ด้านนอกของพระศรีสรรเพชญนะครับ มันจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของเมืองโบราณเลยนะครับถ้ามาก็ขาดไม่ได้ต้องแวะจุดสองจุดนี้นะครับซึ่งอยู่ติดกัน เราก็เดินข้ามสะพานนะครับเชื่อมกันก็จะเป็นคุ้มขุนแผนนะครับเรือนไทยอยุธยานะครับซึ่งอยู่เชื่อมระหว่าง พระศรีสรรเพชญนะครับกับ วิหาร พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับกับวิหารพระศรีสรรเพชญกับคุ้มขุนแผนนี่สามจุดนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ล้อมรอบด้วยบึงน้ำสวยงามนะครับอันนี้ถ้ามาเนี่ยสามจุดเนี้ยจะอยู่ติดกันเชื่อมกันนะครับ อันนี้เราข้ามสะพานไปชม รอบๆเรือนไทยนะครับก็เรียกว่าคุ้มขุนแผนนะครับซึ่ง อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ เนี่ยก็สร้างเหมือนของคุ้มขุนแผนเลยนะครับ นะวรรณคดีประวัติศาสตร์นะครับขุนช้างขุนแผนตรงนี้ก็ข้ามข้ามสะพานไปก็ยังอยู่ที่ วิหารพระศรีสรรเพชญนะครับ ที่เป็นต้นแบบที่มาสร้างพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ เนี่ยอันนี้เราก็ยังชมความงดงามรอบๆนะครับ รอบๆบริเวณพระศรีสรรเพชญนะครับ นะอันนี้ก็ดู สถาปัตยกรรมการสร้างเหมือนจริงเลยนะครับอันนี้ก็ เราเดินชมรอบๆอันนี้ก็รอบๆด้านนอกที่เราดูคุ้มขุนแผนนะครับคุ้มขุนแผนที่อยู่จังหวัดอยุธยานะครับก็มีความงดงาม
บ๊ายบาย Good luck Thailand Thailand Thailand
อันนี้ก็พระสงฆ์ที่มากันเป็นหมู่คณะนะครับ อยู่ถ่ายหน้า วิหารพระศรีสรรเพชญนะครับ ครับเราก็จะพาขึ้นไปชมบนเรือนทับขวัญนะครับ เรือนไทยธราวดีนะครับ สร้างแบบโบราณนะครับ เป็นเรือนไทยนะครับ แล้วก็จะมีน้องจากเมืองโบราณนะครับ มาโชว์บรรเลงขิมนะครับเพลงไทยโบราณให้เราฟังนะครับ น้องก็นั่งตีใครขึ้นมาก็ชมการบรรเลงเพลงไทยนะครับ เราก็จะเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เรือนไทยโบราณนะครับ หรือเขาเรียกว่าเรือนทับขวัญนะครับ เรือนไทยสมัยธราวดีนะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบสมัยอยุธยาอีก อีกแบบหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เราก็ชมไปรอบๆนะครับ แวะพักเหนื่อยนะครับ มุมร้านกาแฟนะครับ ติดกับเรือนทับขวัญนะครับ เราก็ดื่มน้ำเย็นๆให้ชื่นใจก่อนเดินทางต่อครับ จุดนี้ก็เป็นอนุสรณ์สถานสงครามยุทธหัตถีนะครับ ตอนสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรบชนะพม่ามหาอุปราชานะครับ หลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งนะครับ ครับจุดนี้ก็เป็นจุดสวยงามของจุดหนึ่งของเมืองโบราณนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหอพระแก้วนะครับ เป็นเรือนไม้ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง วัฒนธรรมก็ต้นแบบก็มานำมาจากเวียงจันทน์ลาว แล้วก็มาสร้างที่ กรุงศรีอยุธยานะครับ อันนี้ก็เป็นเรือนไม้รอบๆ ก็มีการสถาปัตย์ผสมแบบจีนนะครับ ก็มีสระน้ำนะครับ มีบึงขนาดใหญ่นะฮะ มีบัวนะครับ บัวรอบๆนะครับ แล้วก็มีคล้ายๆแบบจีนผสมไทยนะครับ ครับจุดต่อมานะครับ ก็จะมีรถผ่านรถกอล์ฟนะครับ นักท่องเที่ยวขับรถกอล์ฟนะครับ สำหรับใครที่ไม่เอารถมา เราก็จะพาไปตรงนี้จุดนี้เขาเรียกว่าพระปรางยอดกีบมาเฟืองชัยนาทนะครับ อยู่ที่จังหวัดชัยนาท ครับจุดไฮไลท์จุดหนึ่งคือในเมืองโบราณคือตลาดน้ำเมืองโบราณนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ ตามรอยหนังละครดังเรื่องพรหมลิขิตซึ่งต่อยอดมาจาก บุพเพสันนิวาสนะครับ ก็คือเป็นละครดังของ ผู้แสดงระหว่าง เรื่องเก่านะครับ บุพเพสันนิวาสคือพ่อเดชกับกาลเกต แล้วก็มาเรื่องพรหมลิขิตคือพ่อฤทธิ์กับพุทธาลนะครับ แล้วก็เข้ามาดูบรรยากาศนะครับ ที่เขาถ่ายทำละครนะครับ แล้วก็เป็นตลาดน้ำที่แสดงถึง วิถีชีวิตนะครับสะท้อน สองฝากฝั่งของแม่น้ำนะครับ ชุมชนสมัยโบราณนะครับ สมัยสยามหรือสมัยอยุธยาแต่อดีตนะครับ ก็หลากหลายวัฒนธรรมนะครับ จะเห็นบ้านเรือนไม้แบบเก่าๆนะครับ ที่เราเห็นในละครของพรหมลิขิต และก็บุพเพสันนิวาสก็จะมาถ่ายทำละครที่ตลาดน้ำเนี่ยนะครับ ตลาดน้ำนี้ก็แสดงถึงวิถีชีวิตที่ใช้อยู่ริมน้ำนะครับ ก็จะมา ชาวบ้านก็จะมาซื้อของจับจ่ายซื้อของสินค้าที่ในตลาดนี่นะครับสมัยก่อนนี่ก็ใช้การสัญจรทางน้ำโดยเป็นหลักเลยนะครับอันนี้ก็แสดงถึงบทบาทแล้วก็บรรยากาศนะครับนะนี่เราก็มาชมกันในตลาดน้ำนะครับตลาดน้ำเมืองโบราณนะครับเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งซึ่งใครมาเที่ยวเมืองโบราณต้องไม่พลาดนะครับและได้มาตามรอยละครดังเรื่องพรหมลิขิตนะครับนี่ก็บรรยากาศนะครับเรือนไทยต่างๆที่อยู่รายล้อมนะเขาจะทำเป็นบริเวณโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นเมืองตลาดน้ำของเมืองโบราณเลยนะครับ อันนี้ก็ถัดจากตลาดน้ำก็แสดงให้เห็นวิถีชีวิตนะฮะแบบสภาพชุมชนเมืองลุ่มแม่น้ำในอดีตที่ตั้งถิ่นฐานบ้านติดกับแม่น้ำนะครับสองฝากฝั่งก็จะมีเรือนะครับบรรทุกสินค้านะครับบรรทุกสินค้าผ่านแม่น้ำแล้วก็สองฝากฝั่งของวิถีชีวิตคนที่อยู่ริมคลองนะสมัยอยุธยานะครับอันนี้ก็แสดงแบบจำลองที่เหมือนจริงเลยนะครับ ครับเราก็จะพาไปทางเหนือนะครับทางเหนือตรงนี้เราจะมาวัด จองคำลำปางนะครับวัดดังในจังหวัดลำปางนะครับเราก็เดินเข้าไปวัดนี้ก็ทำเหมือนของจริงเลยนะครับเป็นวัดจองชื่อวัดจองคำลำปางนะขึ้นไปก็จะมี การสวดนะครับมีเสียงพระสวดนะครับตลอดที่ขึ้นไปนะครับก็จะเปิดเสียงพระสวดให้แล้วก็ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ แล้วก็เดินชมรอบๆนะครับบน ชั้นสองของ วัดจองคำลำปางนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็จะเดินออกไปทางด้านเชียงใหม่นะครับจากวัดจองคำนะครับ ถัดมาเราก็จะพาท่านไปชมเจดีย์เจ็ดยอดเชียงใหม่นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเจดีย์เจ็ดยอดเชียงใหม่นะครับเป็น วัดที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะมีลักษณะเป็นเจดีย์เป็นเอกลักษณ์นะครับแบ่งออกเป็นเจ็ดยอดนะครับก็มีลักษณะคล้ายมหาเจดีย์พุทธคยาอินเดียนะที่เราจำลองมานะครับที่อินเดียนะครับอันนี้ก็เป็นจุดโดดเด่น
ลองหมู่บ้าน
ทางนี้ก็เป็นบรรยากาศหมู่บ้านไทยทางภาคเหนือนะครับก็จะมีเสียงธรรมชาตินะครับ ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับอันนี้ก็ชาวต่างชาติขี่จักรยานแล้วก็รถกอล์ฟนะครับตะเวนเที่ยว หมู่บ้านชาวไทยทางภาคเหนือนะมีรวมทั้งพระด้วยนะก็มาชมบรรยากาศบ้าน ทรงไทยบ้านเก่าๆแล้วก็มีสองข้างทางก็มีร้าน ขายของขายสินค้าตามชนบทของทางภาคเหนือนะครับก็มีของขายริมทางสองฝากฝั่งนะครับ มีทั้งของที่ระลึกของใช้ของกินนะครับเราก็เดินชมนะฮะบรรยากาศที่เก็บรายละเอียดคล้าย ชาวบ้านทางภาคเหนือนะครับ
Okay. Shake hand. Friendship. Friendship Thailand and India. <laughs> Okay. ทำไม
จุดนี้ก็เป็นคล้ายๆอ่างหรือว่า ดินเผานะครับที่เขาใส่น้ำไว้มีกระบวยกะลาไว้ตักสำหรับให้ผู้ที่เดินทางผ่านนะครับหิวน้ำก็ปันน้ำใจนะครับใครแวะดื่มได้นี่คือวิถีชีวิตของชาวเหนือหรือชาวบ้านทั่วๆไปต่างจังหวัดนะครับ เราก็ไปผ่านไปเรื่อยๆนะครับขี่จักรยานชมวิวจะผ่านเรือสำเภาไทยนะครับแล้วก็จากเรือสำเภาไทยแล้วก็ไปใน เนี่ยภาค กลางภาคอีสานนะครับตรงนี้ก็จะมาถึงผ่านจุดเขาเรียกว่ามณฑปพระโพธิสัตว์นะฮะตรงนี้เป็น Ghost Museum พิพิธภัณฑ์ผีเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู Ghost Museum พิพิธพิพิธภัณฑ์ผีนะครับ นะฮะดูที่ว่ามันจะน่ากลัวยังไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะครับหรือถ้าเป็นบางสวนสนุกเขาเรียกว่าบ้านผีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู Ghost Museum พิพิธภัณฑ์ผีนะครับเราจะเดินเข้าไปดูนะครับไปดูบรรยากาศข้างในว่าน่ากลัวไหม
โอ้โห
ได้ยินเสียงไหมครับ
อ่า โอ้ กระสือ อ๋อฮ่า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 
ครับ เราจะขึ้นไปชั้นสองนะครับขึ้นไปชมชั้นสอง ชั้นสองของ Ghost Museum พิพิธภัณฑ์ผีข้างบนก็จะเห็นทิวทัศน์ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เป็น รูปลักษณะม้า สิงโตนะครับอันนี้ก็เห็นด้านล่างนะครับเห็นในวิวทิวทัศน์มณฑปพระโพธิสัตว์นะฮะ อันนี้เราก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
โอ้ฟิลิปปินส์บ๊ายบาย
ถัดมาครับในแม่น้ำครับก็จะมีขบวนเรือนะครับเป็นขบวนเสด็จพระหยุหยาตราชลมาศนะครับพร้อมทั้งเรือสุพรรณหงส์นะครับเป็นเรือที่ใช้ในพระราชพิธีสำคัญที่พระมหากษัตริย์ทรงเสด็จตามประเพณี ที่สำคัญสำคัญนะครับล่องตามแม่น้ำนะครับแสดงเห็นขบวนเรือนะครับครับถัดมาก็เป็นจุดไฮไลท์สวยงามอีกจุดหนึ่งของเมืองโบราณนะครับเป็นที่แสดงของ มณฑปพระโพธิสัตว์แล้วก็พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปางแสดงปาฏิหาริย์นะครับก็จะมีมังกรนะครับแล้วก็พ่นน้ำออกมานะครับแล้วก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียงน้ำที่พ่นออกมาจากปากมังกรตรงนี้ก็จะเป็น มณฑปพระโพธิสัตว์นะหรือเจ้าแม่กวนอิมนะครับอวโลกิเตศวรนะครับตรงนี้ก็จะมีด้านหน้าทำเป็นน้ำตกมีเสียงไหลออกมานะครับ เข้าไปชมใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมณฑปพระโพธิสัตว์นะครับ อันนี้ก็ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เราก็มาสักการะมาไหว้ ถ้าใครมาก็ถือโอกาสมาไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมเลยนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นรูปสวยงามนะครับ ด้านหน้าก็จะมี องค์เล็กจำลองด้านหน้านะครับ ด้านในก็จะเป็นองค์ใหญ่นะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ อวโลกิเตศวรนะครับ อันนี้ก็ขอพร เจ้าแม่กวนอิมได้นะครับ อยู่ในเมืองโบราณนี่เอง ครับ จุดเจ้าแม่กวนอิมก็อยู่ตรงข้ามเนี่ยครับ ก็เป็นเรือ ขบวนเรือที่เราไปดูเมื่อกี้เนี่ยพระยุญาตาชลมาศนะครับ ก็มาจอดตรงนี้นะครับ จอดอยู่ด้านหน้าของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อันนี้ก็ที่เราเห็นปางแสดงปาฏิหาริย์นะครับ
อืม ขอครับ ครับผม
นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดไฮไลท์ที่สวยงามในเมืองโบราณก็คือเขาเรียกว่าศาลาพระอรหันต์นะฮะ ศาลาพระอรหันต์เนี่ยเป็นศาลากลางน้ำขนาดใหญ่ที่นำเอาหลักพุทธศาสนา มหายานมาเป็น กุศโลบายให้คนหมู่มากให้คนเข้ามาชมเรื่องราวนะครับ คุณธรรมและจิตวิญญาณผ่านเรื่องพระอรหันต์ที่มีคุณธรรมแตกต่างกันภายในจึงมีรูปปั้นพระอรหันต์หลากหลายนะครับเข้าไปดู แต่ละองค์ก็มีประดิษฐานอยู่ในที่นี้นะครับเราก็เดินชมรอบๆก็จริงจะสะพานทอด ยาวเหนือน้ำไปสู่ศาลาอันวิจิตรบรรจงสวยงามมากนะครับ อันนี้เราก็ชมไปรอบๆนะครับ อันนี้ก็ชาวต่างชาติก็นิยมมาถ่ายภาพเก็บภาพกันไว้นะครับ อันนี้ก็นะฮะ ครับเรา
Now let me see let me see again.
พามาชมต่อทางภาคอีสานนะครับ ปราสาทหินพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับ เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งแสดงจำลองได้เหมือนจริงนะครับ ของเมืองโบราณนะครับ ซึ่งจะพาไปชมด้านในนะครับ ปราสาทหินพนมรุ้งเป็นปราสาทเก่าแก่ ซึ่งสร้างจากหินทรายสีชมพูเป็นส่วนใหญ่นะครับ มองคล้ายๆสีชมพูนะครับ ก็สร้างจำลองได้เหมือนนะครับ ซึ่งมีปรากฏการณ์ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ช่วงปีจะมีสี่ครั้งจะมีแสงพระอาทิตย์เนี่ยลอดออกมาจากประตูสิบสี่บานเนี่ยออกมาเห็นทะลุเลยนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวมาชมในสถานที่จริงนะครับ ต้องไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็จำลองมาเหมือนของจริงเลยนะครับ เราก็ลอดเข้าไปนะครับ เราลอดเข้าไปดูนะครับ เขาทำเหมือนของจริง แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศโดยรอบของ ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ เนี่ยเราก็เก็บบรรยากาศนะซึ่งเหมือนของจริงมากนะครับ ก็มีเสียงนกเสียงการ้องตามธรรมชาตินะครับ นะแล้วก็เดินชมรอบๆนะเป็น หินทรายสีชมพูนะครับก็ทำได้เหมือนจริงมากนะครับ เราก็เดินโดยรอบๆนะครับ นะครับของปราสาทหินพนมรุ้งบุรีครับจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งในเมืองโบราณที่ไม่ควรพลาดทางภาคอีสานก็คือเขาพระวิหารนะครับจำลองมาเหมือนของจริงนะครับซึ่ง ของจริงนี่อยู่เชื่อมระหว่างจังหวัดศรีสะเกษไทยกัมพูชานะครับส่วนหนึ่งอยู่กัมพูชาส่วนหนึ่งอยู่ไทยนะครับก็เป็นกรณีพิพาทระหว่างไทยกัมพูชานะครับสมัยที่ตั้งแต่ กัมพูชายังเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสนะครับก็มีพิพาทกันเรื่อยมานะครับแต่ก่อนนี่ขึ้นได้สองทางนะครับทางศรีสะเกษกับทาง กัมพูชานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยขึ้นได้ทางเดียวคือต้องขึ้นฝั่งกัมพูชานะครับทางฝั่งศรีสะเกษขึ้นไม่ได้ก็น่าเสียดายนะครับแต่ว่าข้างในก็มีความงดงามสวยงามนะครับก็ขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับตอนนี้เราก็มาดูของจำลองนะครับที่เมืองโบราณรอบๆด้านล่างนะครับก็ถ่ายให้ดูก็ใช้สร้างแบบเหมือนภูเขาหนึ่งลูกขึ้นมาเลยนะครับซึ่งข้างบนเคยขึ้นไปแล้วนะครับตอนที่ยังไม่ซ่อมแซมสวยงามครับก็เหมือนของจริงมากนะครับซึ่งถ้าใครมีโอกาสมาเมืองโบราณก็แวะเลยได้นะครับจุดสุดท้ายของการคลิปมาเที่ยวเมืองโบราณก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าพุทธวาสแห่งอนันตจักรวาลซึ่งสร้างขึ้นใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องทนายเวชด้วยครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ